สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่เอ็มครับ
พี่เอ็ม
โอเคนะครับวิธีโดด Bungy Jump นะครับมี3ขั้นตอนนะครับ
ครับผม
1นะครับใช้มือจับราวตรงนี้นะครับ2ค่อยๆขยับออกมายืนปลายกระเท้าตรงนี้นะครับ3ยืนตัวตรงมองข้างหน้าแบบนี้นะครับครับถ้าพร้อมเดี๋ยวผมจะนับ 3 2 1 บันจี้ครับบันจี้กลางแขนแบบนี้
ครับ
ดิ่งลงมาเลยนะครับ
พูดเหมือนง่ายอ่ะ
ไม่ยากนะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ครับ มาสู้ๆครับ
โอ้ย แล้วหายใจไม่ทั่วท้องกันนะพี่ พี่ผมไม่กล้าแล้วอะๆผมไม่กล้าแล้ว
สู้ๆครับสู้
หุยขาอ่อนนะพี่ขาอ่อนเจ็ดแม่เกินไป
พร้อมนะครับ 3 2 1 3 2 1 3 2 1 บันจี้ไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว ไอ้ยาย มือชา โอ้โห
หยุดแค่
เรียกมันลงไป โอ้ยพี่ผมลงไม่ไหว
นอนพักนะ
ที่สุดในชีวิตแล้ว ที่สุดแล้ว
โอ้ยแน่นอก
โอ้ เห็นไหม แม่งสุดยอดมันจะตาย